ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวราวตากผ้านะครับ4เส้น ราวตากผ้า4เส้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ1 2 3 4นะครับมีทั้งหมด4อันนะครับนี่คือ4เส้นคุ้มบนเขาเรียกราวตากผ้า4เส้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการประกอบเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามีรีวิวให้ดูไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบนะครับราวตากผ้า4เส้นนะบางคนที่สั่งมาอาจจะเป็นกล่องใหญ่นะแล้วก็มีแพ็คไส้ข้างในหรือบางคนที่ซื้อมานะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันก่อนนะครับว่าข้างในอ่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ
หลังจากที่เราแกะเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีตัวกล่องว่าง ปิดก่อน ไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์เราทำสดให้ดูนะครับ ก็หลังจากที่แกะมาแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมีทั้งอันนี้ไม้ค้ำนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับจะมีอยู่ให้2อันนะ แล้วก็ตัวไม้ค้ำกลางนะครับไม้ค้ำกลางแล้วก็จะมีให้อยู่2อันนะครับแล้วก็ ราวเสา4เส้นนะครับที่ผมบอก4เส้นเราก็จะมีไม้ทั้งหมด4อันให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกของเราอะครับที่เหมือนเดิมที่ผมบอกแล้วว่าวิธีการประกอบ ราวตากผ้าไม้อะเขาจะมีรูน็อตที่ด้านลึกนะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่อยู่ด้านลึกนะกับด้านที่ไม่ลึกนะครับต้องดูดีๆนะครับวิธีการใส่ถ้าใส่ผิดปุ๊บเหมือนเดิมที่ผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงถ้าใส่ผิดปุ๊บมันก็จะทำให้รูน็อตเนี่ยโผล่ออกมาแล้วก็ดูไม่สวยงามประกอบกับ ตัวช่วงของน็อตเนี่ยครับทำให้น็อตอ่ะมัน ตื้นมันจะเข้าไปไม่ถึงแล้วก็การค้ำ การอะไรอ่ะมันก็จะค่อนข้างยากถ้าสมมติเราใส่ถูกวิธีก็จะเห็นอยู่ว่ารูน็อตมันก็จะ เข้าไปลึกขึ้นความแข็งแรงความมั่นคงก็จะเยอะขึ้นนะครับ มาอันดับแรกเลยนะวิธีการประกอบ แบบคนเดียวแบบง่ายๆนะครับก็คือเราก็จะมาวางไว้นะครับวางค้ำ ไว้ด้านข้างเราจะประกอบตัวค้ำอันดับแรกก่อนนะครับก็คือรูน็อตตัวนี้นะครับ เท่ากับ น็อตตัวนี้เหมือนเดิมก็คือเราก็มีตัวประแจ L ให้นะว่าประแจ L อ่ะประกอบเป็นยังไงนะครับที่สำคัญก็คือ คุณลูกค้าต้องประกอบเข้าดีๆนะเอาด้านเนี้ยด้านเรียบๆหันออกข้างนอกนะแล้วก็ด้านที่มันเป็นรูตรงนี้ครับ สี่เส้นนี้นะเอาไว้ด้านในนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้เอาเสาพวกนี้ ใส่เข้าไปตามช่องแต่ละช่องได้นะครับถ้าเราประกอบผิดปุ๊บ มันก็จะไม่มีช่องให้ใส่นะที่ดูนะ โอเคก็เหมือนเดิมเราก็วางไว้นะครับ แล้วก็เอาตัวค้ำกลางนะครับมาวางไว้นะครับ ตัวค้ำกลางใส่เข้าไปเลยนะครับกับตัวรูน็อตนะแล้วก็เอาตรงนี้ประกบเข้าด้วยกันนะครับ ประกบเข้าด้วยกันแล้วก็ค่อยๆขัน ไขเป็นเบาๆนะครับถ้าอย่าขันแรงนะครับเพราะว่าเนื่องจากวัสดุเราเป็นไม้นะมันอาจจะทำให้ ตัวเขี้ยวข้างในอ่ะมันอาจจะหลวมแล้วก็จะทำให้มันไม่แน่นได้นะครับเราก็ค่อยๆขันเข้าไปเรื่อยๆไขไปก่อนนะครับในระดับหนึ่งให้มันเริ่มอยู่ทรงอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มไข อันที่สองนะ เข้ากับรูน็อตนะครับ อีกหนึ่งน็อตตัวเนี้ย เราจะให้มาทั้งหมด4นะครับ4ตัว ก็เหมือนเดิมเราก็ไขเข้าไปแล้วก็มองรูนะครับอันนี้ผมก็มั่นใจเหมือนเดิมว่าน้องๆหรือ ผู้หญิงบางท่านนะครับก็สามารถทำเองได้นะครับประกอบง่ายสะดวกรวดเร็วในการประกอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราก็ไขเข้าไป หลังจากที่เราไขไปเรื่อยๆ จนเริ่มอยู่ทรงแล้วนะครับ ไขบนไขล่าง ที่สำคัญผมก็บอกแต่ละครั้งนะครับว่าเราอย่าเพิ่งไขสนิทก่อนนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราไขแล้วอ่ะแล้วมันเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาเรายังคลายออกมาได้ถ้าเราไขสนิทแล้วเราคลายออกมามันจะทำให้เกลียวข้างในอ่ะมันอาจจะหลวมได้ หลังจากที่เราสร้างฐานได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ฐานตัวเนี้ยได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะเราก็จับการให้เขานอนลง จับนอนลงเลยนะครับ จับนอนลงเลยนะจับนอนเสร็จปุ๊บเหมือนเดิม เอาอีกข้างหนึ่งเนี่ยครับประกบไปนะ ประกบไปด้านบนเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับมาก่อนนะครับ ขยับมาแล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับที่ผมบอกว่าต้องเอาอันที่เป็นรูๆพวกนี้ครับที่ตัวค้ำอ่ะเสาสี่เส้นนะครับไว้อยู่ด้านในตัวเรียบ เสมอคืออยู่ด้านนอกนะครับ เราก็มาจัดการวางนะครับแล้วก็เอาน็อต เสียบเข้ามา เนี่ยครับถ้าจะเห็นนะครับรูน็อตมันก็จะโผล่มาพร้อมกับตัวเกลียวแล้วเราก็วางทาบแล้วเราก็หมุนไปก่อนใช้มือหมุนนะครับ หมุนเพื่อให้มันจับตัวของมันได้ก่อนนะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ค้ำถ้าสมมุติคุณหมุนข้างเนี้ย สนิทเกินไปนะครับ หมุนข้างนี้จนสนิทอ่ะแล้วเวลามันอ้าขึ้นมาเราจะเห็นไม่เห็นรูใส่น็อตฝั่งนี้ได้แล้วมันจะทำให้ตรงเนี้ย มันหลวมทันทีเลยผมเลยถึงบอกว่าให้ทำตรงนี้เห็นไหมให้มันหลวมๆไว้ก่อนเพื่ออะไรเพื่อยกระดับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆขันเข้าไป ขันเข้าไปปุ๊บเราขันไปปุ๊บแล้วเราก็ปรับทรงให้มันดูนะครับว่าอ๋อโอเคอยู่เหลี่ยมแล้วเมื่อกี้มันเบี้ยวอย่างนี้นะ เราเห็นไหมที่ผมบอกทีแรกเหมือนเดิมก็คือเราอย่าเพิ่งขันให้มันตึงหลังจากที่เราดูระดับแล้วว่าโอเคก็เหมือนเดิมนะครับใช้แค่ประแจ L ไขเข้าไปเลยคราวนี้เรามั่นใจว่าเฮ้ยมันเริ่มอยู่ทรงละเริ่มแน่นละนะ มันเริ่มแน่นเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มประกอบตัว ตัวเสาตัวนี้นะครับ4เส้นนะครับก็ใส่เข้าไปตามรูที่เมื่อกี้ที่ผมบอกไว้ นะครับยัดเข้าไปตามรูได้เลย ถ้าคุณล็อกตรงเนี้ยแน่นเกินไปนะเสาที่มันจะใส่เข้าไปอ่ะมันจะติดทันทีเลยมันจะติดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะติดทันทีคุณก็ไม่สามารถดึงได้ถ้าคุณดึงมาปุ๊บจะทำให้น็อตด้านบนตัวนี้ครับ มันเกลียวมันหลวมได้นะครับคุณก็ค่อยๆใส่เข้าไป ทีละเส้นทีละเส้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันสามารถยังดึงได้อยู่นะ ดึงขึ้นดึงลง ดึงขึ้นดึงลงได้อยู่นะครับ อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะเราก็ต้องค่อยๆคำนวณดีๆเพราะว่าเสาพวกนี้มันดิ้นตลอดเวลา แล้วก็ไม้ที่คุณใส่เข้าไปครับ มันก็จะอาจจะดิ้นแล้วก็หลุดได้ง่ายเนอะเราก็ต้องค่อยๆใส่ ค่อยๆประกอบนะครับ ค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าโครงเสาแต่ละโครงอ่ะ มันสร้างความมั่นคงให้กับตัวฐานเราได้นะครับ หลังจากที่ เราใส่โครงไปเรื่อยๆทั้งหมด4เส้นนะครับ มันก็จะออกมาค่อนข้างสมบูรณ์สักครู่นะครับ เดี๋ยวใส่ไปเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้ทั้งสองมือนะครับถ้าเราใส่อันนี้เสร็จปุ๊บเราใช้มือด้านนี้ครับกดค้ำมันเอาไว้เพื่อจะได้ให้ไม่ให้ไม้อันแรกนะครับเสาอันแรกกับเสาอันที่สองอ่ะมันดิ้นนะเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆดันเข้าไปดันเข้าไปปุ๊บ หลังจากที่เราคิดว่าเรามันอยู่ตัวเสร็จปุ๊บ เราก็ยึดน็อตตรงนี้เลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันบีบเข้ามาหากันนะครับ ค่อยๆขันไปเรื่อยๆ ขันไปเรื่อยแล้วก็ปรับทรงด้วยนะครับ อันนี้เป็นงานค่อนข้างเป็นงานฝีมือนะวิธีการประกอบนะครับ หลังจากที่เราประกอบอะไรเสร็จปุ๊บ เรามั่นใจว่า ทรงมันได้ทุกอย่างมันได้เหลี่ยมมันได้เสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ล็อกแน่นไปเลย ล็อกแน่นไปเลยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆค่อยๆหมุนนะครับ คือจริงๆงานไม้อ่ะ มันเป็นงานที่ออกมาสวยอยู่แล้วแต่เวลาการประกอบอ่ะต้องค่อยๆประกอบใจเย็นๆนะครับถ้าคุณรีบประกอบเกินไปอ่ะมันจะทำให้ เกลียวข้างในของไม้อ่ะมันหลวมได้นะ เสร็จปุ๊บเราก็จะประกอบออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คอีกทีหนึ่งความมั่นคงของเขาว่าเฮ้ยเราแข็งแรงแล้วนะ วางของถ้าอย่างเงี้ยมันวางไม่ได้ปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อฝั่งนี้มันหลวม ฝั่งนี้มันหลวมแสดงว่าคุณก็ต้องหนันขันฝั่งเนี้ยให้มันแน่น แน่นนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการ recheck เนอะหรือว่าเป็นการเช็คอุปกรณ์อีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเราไขอุปกรณ์แน่นไม่แน่นนะครับเราด้วยการตบไปข้างบน ถ้าเราตบไปข้างบนเสร็จปุ๊บ แสดงว่ามันแข็งแรงแล้วมันคง แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือลองขันน็อตดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันแน่นเกินไปไหมที่สำคัญนะครับที่ผมจะบอกว่า งานไม้นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้อะ น็อตทุกตัวอย่าขันให้สุดจนเกินไปเพราะว่าน็อตพวกนี้มันจะไปดันทำให้ไม้ข้างในอ่ะมันทำให้แตกได้อันนี้ ผมเขย่าให้ดูนะครับเรียบร้อย อันนี้เป็นวิธีการรีวิวของ ราวตากผ้าไม้นะครับแล้วเดี๋ยวต่อครั้งต่อไปเดี๋ยวโปรดติดตามนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิว อุปกรณ์อะไรบ้างหรือรีวิวสินค้าตัวไหนวิธีการประกอบอะไรบ้างนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ